Vocabulary about occupation คำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพ Barber ช่างตัดผม Accountant นักบัญชี Doctor แพทย์ Pilot นักบิน Teacher คุณครู Police ตำรวจ Nurse พยาบาล Chef หัวหน้าพ่อครัว Veterinarian สัตวแพทย์ Farmer ชาวนา Engineer วิศวกรหรือนายช่าง Guide มัคคุเทศก์หรือคนนำเที่ยว Lawyer ทนายความ Musician นักดนตรี Maid แม่บ้าน Model นางแบบหรือนายแบบ Pharmacist เภสัชกร Air Hostess พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน Dancer นักเต้น Detective นักสืบ Author นักเขียน Librarian บรรณารักษ์ Painter จิตรกร Soldier ทหาร Taxi driver คนขับแท็กซี่ Reporter ผู้สื่อข่าว Firefighter นักดับเพลิง Interpreter ล่าม YouTuber นักทำวิดีโอ YouTube ทางอินเทอร์เน็ต Singer นักร้อง